กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบพ่อกับน้องนัดคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้เฮากำลังสิไปหาเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย กำลังย่างเข้าป่าเนาะ ว่าสิได้หรือบ่ได้มาลุ้นมาส้มมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งนำกันเด้อถ้าอยากพูดว่าได้หน่อยได้หลายสำได้ก็เบิ่งจนจบคลิปผู้พี่น้อง เฮาจังสิให้เบิ่งเนาะว่าเออได้หน่อยได้หลายสำใด มาเบิ่งมาลุ้นมาส้มนำกัน มากับสนีป่าสองคนคือเก่าพี่น้องเอ้ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ไปหาเห็ดนำกัน
มากับสนีป่าสองคนคือเก่า
ทีนี้กำลังหาอยู่กัน
แม่น กำลังหาเบิ่งตอนนี้ จักสิได้บ่ได้มาเบิ่งนำกันเลยป่าลุงเอ้ย มาลุ้นนำกันว่ามื้อนี้ฮาสิมานคือเมื่อวานนี่บ่ มาเก็บบอนเอาเมื่อวานนี่ป่าลุง บอนแต่ว่าเอาเมื่อวานนี่กับสนีป่า แบบว่าเฮาเอาบ่เบิดเนาะมื้อนี้เฮาก็สิมาลำอีก มันก็สิได้อีกคือเก่า แต่ก็ได้บ่หลาย เหลือจากเอาเมื่อวาน อืมจุบจุบุจุบุ จุบุอยู่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ข้าแต่เฮาบ่ได้ถือ เสียมมาเนาะเฮาถือผ้ามามันก็สิงัดง่ายกว่ากัน อืม งัดเข้าไป ลายตาลายลายตาขอโทษขออภัยหลายเด้อ ขอโทษขออภัยถ้าลายตากันเนาะ ทั้งมือหนึ่งจับทั้งมือหนึ่งจิ้มเฮ็ด <laughs> เจออีกแล้ว ว้าวดอกหักซ้ำพี่น้องอยู่ตามตะพังหวยพี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นหวยเนาะ เป็นหวยพี่น้องเอ้ย น้ำก็สิบักลายๆเขาจีบเอาอยู่เทิงเทิงตะพังหวยพี่น้อง นี่ อันนี้ก็ดอกบานเข่งเพราะว่าเมื่อวานเขายังบ่เห็นมันจูมพี่น้องเอ้ย นี่ก็ดอกบาน เจอดอกบานอีกแล้ว บานเมื่อวานเนี่ยเราบ่เห็นเนาะเพราะมันจุ่ม นี่ บอนที่เขาเอาเมื่อวานนี่ครับสนีป่าพี่น้อง มาฮอดบอนที่สองแล้ว ว้าว เขายากแทน บ่
อือฮึ
โอ้ยสนีก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่มานพี่น้อง มื้อนี้บ่มานอันนี้เป็นของน้องนัดเนาะ ได้อยู่พอแกงหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ได้พอแกงอยู่พี่น้อง แต่ก็บ่หลายคือเมื่อวานเนาะ เมื่อวานนี้ได้บักหลาย มื้อนี้ได้หน่อยเดียวพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกาคนหาทั่วทีป
มาปวกมาปลูกกันหล่อลงนะ ได้คนหากันแหละ
แม่นมีแต่คนหา พี่น้องเอ้ยก็จะเป็นลำห้วยพี่น้องเอ้ยลำห้วยบนเฮามาจับอึ่งเนาะ วันที่ว่าฝนตกใหม่เดือนหกเฮามาจับอึ่งกับแม่น้องอเนย แล้วก็แม่น้องกิ๊กพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้นี่ก็ ขามปากยันกระบุดเปียกให้สนีอองพี่น้องสนีอองเฮาก็ กอดคอสนีสนีว่าหัดคอจนสิตายว่าซั่น <laughs> อุ้ยแปลนไปตามมีนะสนีเนาะ ไปตาสีเห็ดสับลาบเดี๋ยว ก็บ่มีผ่านขึ้นมาเมื่อกี้นี่เห็นห้อยเขาจะเอาไปล้ำเก่าเขาจะได้สี่ห้าดอก
บ่โอ
แม่น้ เขาจะเอากับหมูบ่ใหญ่ดอก ได้พอแกงนะคันได้ค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ประมาณซ้ำพี่น้องเอ้ย เลาะไปเรื่อยๆจน ฮะ
มาแล้วนี่
มาแล้วมาแล้ว
นี่นี่
มาแล้วว่าซั่น พี่น้อง มาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยพี่น้อง ลาบซาบเดี๋ยวพี่น้อง อ่า ดอกจุ่มก็มีพี่น้อง จุ่มก็มีพี่น้องเห็ดลาบสาบจ้ะพี่น้องเอ้ย
เบิ่งสินี่สิเก็บ
เก็บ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 
เอากรุ๊ปออกหน่อยพี่
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยหมูนี่ก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะ
เอากรุ๊ปเลย
แต่ว่าขามไปนี่จะว่ามีอยู่จัก ลองเลาะๆไปเบิ่งอีกก่อน กำลังเว่าว่าสิบ่มานพี่น้อง ไปเฮ็ดลาบสาบจ้ะเนาะ พี่น้องบ้านนี้เฮาก็สิบ่ปากบ่เว้าเก็บไปนำกันพี่น้องเอ้ย เว้าหลายจะมีมือที่สามสิเข้ามาเนาะ เก็บนำกันเก็บนำกันพี่น้องเว้าดังหลาย สีมเอาพี่น้องสีมเอา สีมเอาบ่เว้าดัง เว้าดังเดี๋ยวสิมีคนมาเก็บนำ
ปึดๆเลยน้องนัด
งัดอยู่งัดอยู่
นี่น้องนี่ น่าจะฟังหัวพี่น้อง อ่าพี่น้อง มันหลับสาพี่น้อง โอ้ยยุงก็จะมาลายแท้ น้องเอ้ย
แม่นยงจนสิหามได้ จนสิหามกันเลยสนี่ เฮ็ดหากเพลิงเพลงมาเลยพี่น้องเอ้ย งัดตื่นโพด พี่น้อง พี่น้องพ่ออีกแล้วดอกหนึ่งเอิญหมู่หนึ่งพี่น้อง ฮ้าวเลาะกันมาพ่ออีกแล้วหมู่หนึ่งพี่น้อง แต่ว่าบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ยนี่แหละ อาศัยพี่น้องเบิ่งคัก อืม โจมก็มีได้พี่น้อง โจมก็มีจะโพอยู่ นี่ ดอกบาน บัวลายพี่น้องเอ้ยหมอน ป่านนี้มาเก็บกันเลย เก็บกันเลยพี่น้อง หากันแยกกับสนีป่าเมื่อกี้นี่ มาเห็น กับบริลายดอกคันลายก็สิเอิ้นเพิ่นมาเก็บนำ กำลังแบบดอกเข่งๆพี่น้องเมื่อวานคือสิยังกำลังแตกดินเนาะ เพราะว่าเฮ็ดยามนี้มันบานไว มือหนึ่งเถาแหละ ถ้าเฮาบ่มาเก็บในมืออื่นนี่เถาแล้วพี่น้องเอ้ยเน่าแล้ว มื้อนี้เฮาบ่อยากเอาเสียมใส่ผ้างัดเอา แม่น้องอเนยบอกเลขเมื่อวานนี่ซิวๆเนาะพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นพันน่ะก็คิ้วอยู่แต่ว่าเพิ่น เพิ่นจับเลขบ่ถือที่เมื่อวานเพิ่น เพิ่นบ่เคยจับเลขจักเทื่อมีแต่ซื้อเองบัดนี้นะ แต่มื้อนี้มาบอก เอฟ ซี ก็ บอกก็บ่ถือก็อย่าว่าอย่าหาอย่าอะไรกันเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็บอกก็เกือบเนาะถ้าซื้อขึ้นน่ะคือว่าถือเลย งัดเข้าไป อันนี้เป็นเห็ดปัวกัน อยู่ห้วยพี่น้องมันก็สิเป็นดอกขาวๆแบบนี้ เห็ดปัวกับแปะพี่น้องเอ้ยเมื่อวานเราได้ดอกดำๆดำเมื่อวานนี่เนาะพี่น้อง ดอกใหญ่ๆดำๆเมื่อวาน บัดมื้อนี้บัดได้ดอกกันขาวๆ แต่ว่ามันก็เป็นตามดินบ่จักหรือแนวใดเฮาก็บ่ฮู้ พี่น้อง เฮาก็มาเจอป่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้บ่หลายปานใดส่วนของเฮาก็ได้เพิ่มน้อยๆหนึ่งพี่น้อง นี่แหละ พอแกงพี่น้องเอ้ย ได้เพิ่มหน่อยหนึ่ง ได้ครึ่งกระตา ตอนนี้กำลังสีเมื่อพี่น้องมีแต่ดอกงามๆ มีแต่ดอกงามๆจิ้มเอาจิ้มเอาเลย พี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ที่คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องนัดแล้วก็ ขอบคุณ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกคนเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้พี่น้องสบายดี